บ้านนาสะอุ้งนะคะ จะเป็นวิวแบบนี้เลย นี่บรรยากาศดีอันนี้บางเวลาคาเฟ่ เป็นคาเฟ่แบบสไตล์ชาวบ้านที่อยู่ริมถนนบ้านนาสะอุ้งนะคะ ตรงบริเวณที่เลยจุดชมวิวมาแล้ว จะมีช่วงชันที่ว่า อุ้ยเนี่ยค่ะ คือทางเขาจะไม่กว้างมาก ตรงเนี้ยจะชัน เวลาเราขับลงคือมาจากภูทับเบิกไปจังหวัดเลยเนี่ย ก็ไม่ค่อยรู้สึกชันเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเกิดขับสวนขึ้นมาเป็นทางขึ้นเนี่ย ค่อนข้างชันแบบชันแบบติดติดกันเลยชันยาวๆอ่ะ มันอยู่ช่วงหนึ่งตรงนี้ค่ะ ก็ไม่ได้ยากมากมาได้ พอเรามาเดินทางมาถึงตรงนี้นะคะ เขาจะมีป้ายตรงเนี้ยว่าบ้านนาสะอุ้งตรงนี้ให้เราเลี้ยวขวานะคะ ถ้าเราจะไปภูพระให้เราเลี้ยวซ้ายถ้าเราจะไปจังหวัดเลยให้เราเลี้ยวขวาค่ะ ถนนก็จะเป็นแบบนี้แล้วถนนดีนะคะ แต่ก็จะมีลาดชันเป็นช่วงๆ เดินทางมาถึงสะพานตรงนี้นะคะ ก็จะถึงทางออก ของที่ว่าจะไปจังหวัดเลยแล้ว เดี๋ยวเราแวะซื้อน้ำแข็ง
มีปะครับ
มีน้ำแข็งไหมคะพี่ พอลงมามันก็จะมาถึงตรงนี้นะคะ ตรงป้ายเขาจะมีเขียนว่าวัดป่าเย็นศิละ ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกหมากแข้งค่ะ แล้วถ้าเราจะไปเพชรบูรณ์เราก็เลี้ยวขวา เดี๋ยวเราจะไปเลยเราก็เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ เราเลี้ยวซ้ายไปทางจังหวัดเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย